มันสนุก
มาออมสิน
เฮ้ยขอดูก่อน
ออมสิน
อ๋อ
สิ่งใดห้ามแย่งกัน
เมื่อนักเรียนเล่น กับเพื่อนควร ป เออนี่มันข้าม ตน
นั่งลง
อย่าง
นั่งก่อนนั่งก่อนไม่วิ่ง
ไรสงบ
นั่งก่อน
อะไร
นั่งก่อน แปะมือ
โอ้หลังคาทุเรศมาก
แปะมืออีก แปะมือ
ก็เขาไม่ทำอย่างนี้
แปะมืออีกทีหนึ่ง
หลังคามันไม่ได้ทำอย่างนั้น
แปะมืออีกทีหนึ่ง
ไม่ต้องรับราสิ
อยากกินไหม แปะมืออีกทีหนึ่ง โอเค อยากกินแปะมือ แปะมือก่อน เออ แปะด
โอ้โห
ีๆ
อันนี้ก็เคยทำ
แปะดๆโอ้อยากกินมากอยากกินมาก
อยากี อนุบาลที่น้าไปแล้วมีเสียงตรงนี้เลย ตื้อตรง เป็นไง แล้วตรงนี้ก็หายไปด้วยอ่ะ สวยมาก แต่ว่ายังไม่ลบออก เนี่ย จีจีจี เอาเซ็ตขอมือหน่อย โอ้
อันนี้ดินสอแบบเจียวเลยไม่ได้สีนะ